ได้มาทำการสำรวจน้ำนะครับอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้เมื่อวานไป กระนวนขอนแก่น วันนี้มาที่ชัยภูมิครับ แล้วก็ได้เข้าหน้างานมาสำรวจหน้างานให้ลูกค้าหาดู ตาน้ำก่อนครับ ก่อนเข้าเจาะน้ำทางลูกค้าท่านก็อยู่กรุงเทพนะครับ ท่านก็มอบหมายให้เรามาหาดู ตาน้ำ ก่อนเข้าเจาะนะครับ เราก็มาเช็คตาน้ำให้ทางลูกค้าได้ดูก่อนว่า พื้นที่ของทางลูกค้าเนี่ย มีน้ำไหม นี่ครับ เราก็ต้องเข้าหน้างานครับ ทุกงานทุกทุกงานทุก ก่อนที่จะรับงานเราต้องเข้าดูสำรวจหน้างานก่อนครับ จะได้แนะนำลูกค้าว่า ทางพื้นที่ของเราเนี่ยมีตาน้ำหรือเปล่าน้ำเค็มไหม พื้นที่อับตาน้ำไหมประมาณนี้ครับ ถ้าเราเข้าสำรวจแล้วมี ตาน้ำมีชั้นน้ำมี พร้อมที่จะเจาะได้พื้นที่เอื้ออำนวยให้เราก็ จะคุยราคากับลูกค้าอีก ก็ตกลงกันได้ก็ถึงจะเข้าทำงานนะครับ ถ้าเรามาดูพื้นที่ที่มาดูแล้วเป็นพื้นที่น้ำเค็ม เราฟันธงได้เลยล่ะเป็นน้ำเค็มอย่างนี้ก็ ก็ต้องแนะนำลูกค้าว่า เจาะไม่ได้ครับ ถ้าเจาะไปก็เจอน้ำเค็ม ไปเจอชั้นน้ำเค็มใช้ไม่ได้ก็ก็จะแนะนำทางลูกค้าไปครับ บางพื้นที่เรามาสำรวจแล้วน้ำอยู่ลึก เราก็ต้องแจ้งลูกค้าไปว่าน้ำมันอยู่ลึก ลูกค้าจะกล้าสู้ราคาไหม ถ้าลูกค้า กล้าสู้ราคาแล้วก็ ก็พร้อมที่จะเข้าทำงานนะครับ บางที บางทีมันมันต้องคุยรายละเอียดให้ลูกค้าฟังครับ ไม่ใช่ว่าจะจะรับงานไปแล้วพอมาทำแล้วมันไม่ได้ จะคุยกันทีหลังยากครับ ต้องต้องอธิบายให้ลูกค้า เข้าใจก่อนเข้าทำงานครับ จะดีที่สุดนะครับ ประมาณนี้ครับ ทางลูกค้า ท่านก็ มีโปรแกรมว่าจะจะขุดเจาะสองสองบ่อครับ สองที่ ก็ที่ละบ่อ ก็เลยให้เรามาสำรวจหน้างานดูก่อนครับ บ่อหนึ่งเขาเราก็สำรวจไปแล้วครับบ่อหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตร ก็บ่อนั้นก็มีน้ำครับ พอดีลูกค้าก็ให้มาอีก อันนี้ก็น่าจะโอเคครับ น่าจะโอเคดูแล้ว กายภาพได้ครับ ตอนนี้ก็เลยต้องสำรวจหาตาน้ำ ก็จะได้บอกทางลูกค้าอีกทีหนึ่ง ก็จะหาไปเรื่อยๆครับ ทั่วสวนนะครับ เผื่อลูกค้าจะได้ เลือกได้ว่า จะเอาจุดไหน ไม่ใช่ว่ามาเอามามาจุดเดียวได้นะครับ เราต้องสำรวจเผื่อลูกค้าเลือกด้วยครับ ถ้ามันไม่มีจริงๆถึงจะ เราก็บอกลูกค้าว่าอับตาน้ำน้ำไม่เยอะ อันนี้อันนี้มันถ้าถ้ามันเยอะเราก็เลือกได้ก็ให้ลูกค้าเลือกว่าชอบจุดไหน นี่ครับ อันนี้เราก็สำรวจไปแล้วครับ เจอ เห็นเจ๊เขาบอกว่ามีตาน้ำแล้ว
เอาไป
นี่ครับประมาณนี้ให้ให้ให้ทาง ทาง เอฟ ซี ดูนะจับได้ไหมเนาะจับเนี้ย นี่ครับถ้าถ้าเป็น ถ้าชั้นน้ำดีครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ตาน้ำ ตรงตรงที่กราฟแรกตรงที่จุดแรกนี่ก็นี่ครับ ถือว่าน้ำน้ำค่อนข้างดีครับพอสำรวจ กราฟนี้ได้นี่ เราก็จะได้บอกลูกค้าว่าน้ำน้ำเดี๋ยวได้ได้ โอเคครับผม ก็ท่านไหนสนใจครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ คิดมีแนวคิดว่าจะเจาะน้ำบาดาลก็เรียกใช้เราได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด สี่ สอง ห้า ห้า หรือยัง ยังไม่ตัดสินใจก็พิจารณาได้ครับเพราะว่าเราเราก็มีเครื่องสำรวจรีซีทประมาณนี้นะครับ ให้คำแนะนำให้คำปรึกษา พื้นที่น้ำเค็มอะไรก็ปรึกษาเราได้ครับเผื่อเรา พอจะให้คำแนะนำได้ก็ยินดีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ